รถ SUV สภาพสวยเครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda CR-V 2.4el เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2007 โปรโมชั่นของเราที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็นั่งสบายสุดๆเลยนะคะ กว้างสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะคันนี้ส่งเดือนละ 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังสะดวกสบายในการขนของมากๆเลยนะคะ มีที่วางสัมภาระ2ช่องนะคะ สามารถถอดออกได้เลยนะคะ แล้วก็แต่งเครื่องเสียงพร้อมเลยค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ มาลองขับดูได้ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี s i นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ